แล้ว
เฮ้ยมันลงรถอยู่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 กูลงเลยนะ
ใส่ดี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 ไหวไหวไหวใส่ดี
กูโอเคแม่งชอบรักกันเล่นที่เผลอ
ไวเลยกูล่วง
เอาดีเนมาจัดไป
กูชนะเพราะที่เผลอโอเค
มาเรีย
เฮ้ยกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำยิงให้หน่อยดิ
สวยสวยเพื่อนสวยเพื่อน
เฮ้ยเนมาใส่เลยเว้ยเนมาใส่เลยเว้ย
ไม่ปืนนะหน่อย
ไปพี่หน่อยเดี๋ยวมันออกนะ
เร็ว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 
วัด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 
มาตาย
เพื่อนหน่อยเว้ย
ลักกี้ชูเบอร์ลักกี้ชูเบอร์ตายเยอะจ้าตายเยอะจ้าเพื่อนจ้าลักกี้
ตายเยอะเพื่อนตายเยอะชุบเพื่อนหน่อย เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยอย่าติดเล่นอย่าติดเล่นเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนเยอะหน่อย
หายตายปะ
ไปยิงหน่อยปืนปืนปืนรถปืนรถ
กูชุบผิดกูชุบผิดกูชุบผิดชุบเลยชุบเลยชุบยาวชุบยาว
อะไรวะ เกิดมาวะ เว้อเฮ้อเฮ้อ เสียเวลาไปดีกว่า
กูเองเดี๋ยวกูตามเอง
บอสคนในลมบอส
เฮ้ยเดี๋ยวกูโดนตามกู พี่ก้าวยิงหน่อยพี่ก้าว
เฮ้ยมันตีบอสตายชุบบอสหน่อย
เหี้ย กูไม่ได้เล่นอีกแล้ว มึงชุบให้มันมาไฟใหม่เลยสัตว์ โอ้ยเอ้ยน่าเบี้ยวอ่ะ
ฮัลโหลพี่ฮัลโหลพี่ฮัลโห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 ลโดนพี่โดน
ทำไมชอบถีบว่าเป็นอะไรวะ ไปดีเพื่อนนะไปดีเพื่อน ชุบเพื่อนนะ ชุบเพื่อนเร็ว
นัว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 อยู่ไหนวะ
ไม่ได้วะ
ป่าละม็อก
เฮ้ยโดนพี่
เฮ้ย
ตายตาย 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 ตายตาย
ฮัลโหลมีฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ฮัลโหลมีใครอยู่แถวนี้ไหมอะ
ไปรีนะเขาไปรีข้างหลัง
ตาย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 
ลงไม้ปิ้ว
เขาตัวบั๊กตีไม่ตายหรอกเขาตัวบั๊ก
ปิ้ว
เขาตัวบั๊ก
บอสบอสบอส
กูโดนยิงกูโดนยิง ไม่กูโดนยิงกูโดนยิงไอ้กูโดนยิง
บอสบอสทำอะไร
กูโดนยิงกูไม่ได้ชุบกูโดนยิงโอ้ กูโดนยิงไอ้เหี้ยกูโดนยิง
บอสชูเขาเฮ้ย
บอสทำอะไร
คาตาเลยเห็นคาตาเลย ไอ้บอสทำอะไรบอส
กูห่อออกเลยแหละกูดูทรงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไฟใหม่ไฟใหม่ที่เขายังไม่พร้อมเลยเขาบอกอ่ะ ชุบไฟใหม่
ชุบเอาดีๆบอส
สาระหรือสาหร่ายบอส
เออชุบเขาบอกเขายังไม่พร้อมเลยรอรีบไปไหนอ่ะเออเอาใหม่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 
ชนกันไหมแบบวิ่งชนกันไหม
เออวิ่งชนวิ่งชนอันนี้แบบวิ่งชนเลย
ผมชุบแล้วครับผมชุบแล้วครับใครห่ออ่ะ
เขาบอกยังไม่พร้อมเลยคนยังไม่ครบเลยกี้เนี่ยใครไปเปิดเขาว่าโอ้
ไปตรงไปตรงไปตรง
ไปตรงนะ
มายืนพื้นเลยยืนพื้นเลยแบบเฟี้ยวๆเลย
ผมให้แก้ผมให้แก้อันนี้ผมมีให้แก้
มันด่าไอ้งอกตัวเหม็น
ไม่มันด่าใครโรตีอะไรโรตี FC อะมันด่าใครวะ
ใครขายโรตีวะ
อะไรอะ
แล้วพูดวนๆถึง
โรตี FC กูอะอะไรมันอะโอ้ยตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุดโอ้ยมันยิงกู ตัวหลุดกลางถนนเพื่อน
กลางถนน
เดี๋ยวมารวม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 
หรอชุบทำไมอ่ะ
อุ้ยเลียนใจเย็นเนาะ
เออชุบทำไมวะ ไอเลียอน
มา
ไอลีออนมึงชุบทำไมไอลีออน
อะไรครับผมไม่ได้ชุบครับผมยังงงอยู่เลยครับชุบทำไม
ใครชุบทำไมวะ
แล้วเราตีกันเล่นเนี่ยครับดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเขามาเปิดเร็วๆเร็วๆเสร็จแล้วนะ
โอ้โหถ้าเขาวิ่งใส่นี่เรียบร้อยนอนกันเต็ม
เฮ้ยเขาวิ่งใส่แล้วไอ้เหี้ย
ไปใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
ต่อมอแล้วนะ
ชุบพี่มาละ
เร็วเพื่อนเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเร็วยืนไฟเอา
เฮ้ย
ไป
เราก็เล่นปืนก็กระบอกเดียวก็ได้นะกูว่า
กูดูทำอะไรกันไม่ได้กูจะอ้วกอะ
มาเลย
มาใส่เลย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 
เลขสองเลขสอง
เขายังไม่พร้อมเขายังไม่พร้อมเขายังไม่
โอเคยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
กลับมากลับมาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอ้ยไอดีดีเอ็มเคไปอยู่ฝั่งนู้นแน่วะ
ไม่ใช่ครับเหมือน
อ๋อเหมือนนี่นะ
เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยพอว่างอ่ะเอา
ไอ้เดียวจะไม่ได้เล่นนะหนุ่มรอดูเลย
กูไม่เล่นอยู่แล้วกูขึ้นรถทำไม
เดี๋ยวกูรอดูไอ้เดียว
เราชวนเขาเล่นน้ำผัด
ผมไม่เอาเสียเวลากูจะเอาไฮไลท์ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พร้อมแล้ว
ไม่ให้มึงขึ้นนะ
มาเอาเลยเลยเลยพร้อมแล้วเฮ้ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ไม่ต้องเล่นปืน
เราเพื่อนเรายังชุบอยู่แล้ว
มาแล้ว
เลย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 
ดัวจัดดัวจัดเพื่อน คืนวะใครคืนวะ
เฮ้ยจีบทำไมวะ
อินอินอิน
ยิงอะไรกู
เฮ้ยแล้วเพื่อนเรายิงทำไมวะ
เพื่อนเราจะหมดลักกี้
เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวคืนเลี้ยวคืน
เฮ้ย คืน กูเยอะมาก
เลี้ยวคืนเพื่อนให้ใครยิงกูอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เราจะยิงทำไมวะ
เลี้ยวกลืนเลี้ยวกลืน
ไปส่งไปส่งไปกลางส่งไปกลางส่งไปกลาง
อินโด
ตบเล่นปกติมันโยนเกมวะเลี้ยวตายเพื่อน
บอส
ชุบ
เฮ้ยเรืองแสงอะไรวะ
เอ้ย
ลั่นจัดลั่นจัดลั่นจัด
ชุบเขาชุบเยอะหลังมากเขาชุบเยอะ
ไอ้ยายไอ้งอกเป็นเหี้ยเลยอะ
เฮ้ยเขาใช้เพื่อนเขาใช้เกินหมดเกินหมด
ปั๊ม
สวยบอสล่ามไปบอส
เอ้ยแล้วใครไปโดนแบ็คลิสต์
ส่งกลับมา
ใครไปอยู่โรงพยาบาล
ไอโดนแบ็คลิสต์อะ
ศพมา
คูณ5นั่นน่ะ
ทำเอง
ชุบเพื่อนดิ
ชูเพื่อนครับชูเพื่อนครับสวยครับ
ว่าจะตีเราเลยว่าจะตีเรา
บอสเขาเรียกบอสอ้วนอ่ะ
วันนี้ครับ
เขารู้ได้ไง
อุ้ย
อุ้ยลุมได้เป้า2-1ไหมคะ
เดี๋ยวมันด่ากูอ้วนบุรีปะวะเล่นไม่ออกเลยเขินน่ะ
เคลียร์หน่อยบอสเคลียร์หน่อย
วินนี้เล่นไม่ออกเลย
เทียวจินอูเทียวจินอูจงตื่น
แบบนี้เล่นไม่ออกเลยโดนแซว
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะมันยิงกูใครวะ
เทลยิง
กูคงมีปืนเลย
ยูโน่
เทียวจินอูเทียวจินอูจงตื่น
ใครวะไอ้สัตว์
ฟ้าพี่ขอฟ้า
หน้ากูไม่พักเลยกูว่ามันยิงหรือ
พี่ขอ
ปิดตัวชั่วโมงคม
เพื่อนเรายิงไอ้เหี้ย
ปังปัง
ไอ้เหี้ยเจ๊ก
กูล้มไม่พักเทียวจีนูไม่มันยาวอ่อน
บอสชุบทำไมครับ
ชุบไปแบร์เอ้า
บอสครับไม่ใช่เพื่อนเราครับบอส
อ๋อไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยมันไม่เห็นนะเห็นแต่กางเกง
โอ้ใครไม่ยิงกูลงไปเลยวะไอ้สัตว์
กูห่อแล้ว
บอสบอสเฮ้ยบอสบอสชุบทำไมอ่ะครับบอสเฮ้ยบอสบอสชุบอีกแล้วอ่ะ
ฆ่าบอสดิมึงทำอะไรอ่ะ
ไม่กล้าฆ่าว่ะฆ่าเลย
กูเอง
บอสครับชุบทำไมอ่ะหรอมันไม่ถึงไม่สิ้นนะอย่างเงี้ยหมอจะมานะ
ใครมันยิงนักหนาไว้ไอ้เหี้ยทำไม่ตายหรอกผมนะอ่อน
มาบอสอุ้มผู้ชาย
มาหาให้ลงไฮไลท์นะมาบอสมาบอสมาเลย
อีอ่ะไม่ได้อะไรเลยไฟเนี้ยเบื่อว่ะไม้ไม่ออกเลย
ไปแล้วเพื่อน
เออ
ไอ้เขี้ยวปากทำน้ำเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ตรวจมาแล้วเพื่อนโอชิบหาย
กูไม่มีรถเฮ้ยรถใครเนี่ยนำ15รถใครวะนำ
บอสครับบอสห่อมาสองศพเลยครับบอส
ตาม15รถ
ไอเหนียวรถอยู่ไหนเหนียว
ยิงให้ก่อน
นี่ครับบอสกลางวงไฟเลย
รถ
เธอกูอุ้มอยู่น่ะ
บายบาย
ไปพักเลย
บอสมา
พี่
มาร์คมานั่งกับผมข้างหลัง
บ่ายไม่ตื่นอีก
รอยิงให้หน่อย
กูแตกอย่างนี้วะ
จะไปรอแล้ว